มาทำน้ำซาวข้าว สำหรับล้างไตกันนะคะทุกคนเนาะเริ่มที่น้ำซาวข้าวค่ะแม่ประวานเอาน้ำซาวข้าวน้ำที่สองนะคะมา ต้มนะคะ ต้มให้เดือดค่ะ ช่วงที่รอน้ำซาวข้าวเดือดนะคะเราแยกไข่ขาวกับไข่แดงออกจากกันนะคะ จะใช้1ฟองก็ได้2ฟองก็ได้อันนี้แม่ประวานใช้แค่1ฟองค่ะไข่ขาว1ฟองนะคะ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วค่ะ เทน้ำซาวข้าวลงไปใน ไข่ขาวค่ะ คนคนคน เสร็จแล้วค่ะจะเห็นว่าไข่ขาวก็สุกแล้วนะคะเนี่ยค่ะให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาไม่ใช่โรคเบาหวานโรคไตนะคะกินก่อนอาหารเช้าได้เลยนะคะถ้าได้ผลยังไงนะมาบอกแม่ประวานด้วยนะจ๊ะลองไปทำดูค่ะทุกคนง่ายๆแบบนี้นะคะ บ๊ายบายจ้า